เปิดคลิปให้หน่อยพี่ พี่พี่เปิดคลิปให้หน่อย
เดี๋ยวว่าเองเองเปิดได้ไหม เอาไม่ค่อยเปิดอ่ะ
เอาเลยเอาเลย ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นปิงปองกันนะครับผมผมเป็นตากล้องนะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอผมจะมาต่อจากไอ้เพื่อนๆสองคนนี้นะใครแพ้ก็ออกไปนะครับผมเราจะ นับคะแนนใครได้สามก่อนชนะนะครับโอเค
สามศูนย์ห้าลูกสามศูนย์ห้าลูก
ไม่ไม่สามสามใครได้สามก่อนชนะเอาไปเลยโอเค เออปวดหลังแล้ว <laughs> ใครได้ได้อะไรพี่
สองศูนย์
สองศูนย์เนาะ เหรอ
หนึ่งศูนย์ไอ้หนึ่งสอง
เท่าไหร่ใครนะ
เปิดชนะ
เอาเว้ย ต้องเจอกับคนกากอะครับ ผมกลัวกากเออ
แพ้ละ
แพ้ปะวะ
หนึ่งศูนย์
เอามา
หนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์
หนึ่งหนึ่งติดเนี้ย
มันลงติดเน็ตแล้วกลับไปตัวเองได้เขาได้
เอาอะไรนะเอาอะไรนะกูไม่รู้
ติดเน็ต เอาเอาศูนย์ศูนย์มาอีกเลย
เออ อย่าอย่าหาว่าโกงนะครับผมไม่รู้
หนึ่งศูนย์
อ้าวสองศูนย์
เอาเว้ย
เขาอยู่ทางเสียเปรียบ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
ขอเสียมั้ง ไปเลย
เฟิร์สเราต้องล้มไม่เฟิร์สให้ได้
ไปดึงอย่าเพิ่ง
หนึ่งศูนย์
ได้
หนึ่งหนึ่ง
<laughs>
อะโธ่ อีกนัดเดียวนะน่ะ
ใครได้
สอง
ใครได้
สอง
นั่นแหละใครได้
ก็สองสองไง
<laughs> เดี๋ยวกูไปจัดเอง ถามหรอ
อืม
เพิ่งเพิ่งจะจับไม้มา
หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง
สามศูนย์ไป
เออสองหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์
จริงๆไอ้นี่ไม่ได้เลย จริงๆลูกเสิร์ฟไม่นับถ้าเสีย
ก็
แต่แต่ถ้า
รับนะ
นับนับนับ
เราเราไม่มีกฎเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรามีกฎเราตั้งได้ว่าลูกเสิร์ฟนับไหมหรือไม่นับ
ว้าว
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์ หล่นมือโดนโต๊ะดี
สองศูนย์ใช่ไหม
เดี๋ยวลูกเล่านะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สอง
ลูกตัดสิน
ตัดสินเว้ย
เอ็นจะไม่ได้เป็นแชมป์
เลดี้ไฟ
ไอ้นี่ไอ้เข้าไป
อย่าลืมติดตามช่องจีสตูดิโอนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง
สอง สี่เดีย
โว้ย
นัดตัดสินใช่ไหม
ฮะ
นัดตัดสินยัง มาเริ่ม
โอ้
หนึ่ง เอ้ยอะไรวะสองศูนย์ไม่ได้เห็นง่ายๆนี่เลยเหรอ
ถ้าตากล้องถ้าคนตัดนับคะแนนผิดก็ขอโทษด้วยนะ กูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
นั่นแหละ
สามหนึ่ง
เท่าไหร่ละหนึ่งศูนย์ใช่ไหม หนึ่งศูนย์นะจังหวะนี้ อ่าหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งเท่า สองหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นแค่สดสาม
What the
ออกได้เลย พูดให้ได้นะ ราชาแห่งแชมป์ หยิบมาใหม่แล้วเนี่ยนับไม่ได้ตะกล้องตัดด้วยนับเท่าไหร่ ปัดทู
เฟิร์สได้หนึ่ง
แล้วต่อไป
สองสองศูนย์
ผมไม่สองเว้ย
สองหนึ่ง
สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเสิร์ฟบ้าง
สองสามเอ้ยสามหนึ่ง
สามก็มา เซ็นเซอร์หน้าเขาด้วยนะ
เสร็จไม่ต้องเซ็นเซอร์เปิดไปเลย เขาไม่รู้หรอกมึงใครอ่ะมึงคือใครมึงไม่บอกแล้วช่องมึงใครอ่ะ หยุดเหรอ เฮ้ย โดนแขน
จะตกซะหน่อยแต่ไม่ไม่เข้ามือหรอ
มาแล้วหนึ่งศูนย์
อ่ะไม่เข้า
มึงหนึ่งเท่าเลยเหรอ
สองหนึ่งแล้วจ้า
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจ อะไรสองหนึ่ง
สองเท่านะว่าจังหวะนี้อันตัดสินแห่งรอบปินนั่นแหละ
สามเว้ย แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
กูลองกูให้เดี๋ยว
เดี๋ยว ขนาดนี้ก็ได้เลยไม่ได้ชนะสักสมัยเลย
กูไม่ถนัดกูต้องถอดเสื้อ
สมัยคืออะไรวะ
จริงยังไม่ได้ชนะสักสมัย
ต้องถอดเสื้อเว้ย
หนึ่งหนึ่ง
กูจะโหดขึ้นพันล้านเท่า
เดี๋ยว หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเท่าไง
เออหนึ่งกูหนึ่งมึงศูนย์
พอตัวเองเป็นหลักอยู่
หนึ่งเท่า
ถึงเท่าจ้าจังหวะนี้
หนึ่งหนึ่งนะ
เกือบรับแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้ลงตัวปะ
ไม่ลง อย่าบังอย่าบัง
เมื่อกี้ลงทีได้ สาม
รอไปหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
รอไปหนึ่งต่อ
สองหนึ่ง
เท่าไหร่ละ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งหนึ่ง
ไม่ผ่านแล้วนี่วะ
สองหนึ่ง สองสอง
สามหนึ่ง
เอ้ยสามหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ลงโต๊ะ
เออนั่นแหละ เท่าไหร่แล้ว
เขาหนึ่งศูนย์หนึ่งเขาหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ ไม่ถนัดว่ะ เออตอนสุดท้ายฮะตอนสุดท้ายแล้ว
การสุดท้ายแห่งการเป็นแชมป์นั่นไงเด้อ
อะไรวะ โค้ด
สองส่วนแล้วเว้ย ไปหนึ่งฮะขอขออีกลูกหนึ่งเดี๋ยวจะไปเดินถ่ายใกล้ๆเลย
หักแล้วไอ้นาย
เดี๋ยวกูเดินถ่ายใกล้ๆเออ เยี่ยมเยี่ยมหาต่ออีกนิดนึงก็ได้ เยี่ยม สองศูนย์ใช่ไหม โอเคจบจบคลิปไปหน่อย อีกลูกหนึ่งเหรอ
สองสองตัดสิน
เท่าไหร่ ตัดสินแล้วเว้ยตัดสินแล้ว
ตามสุดท้าย
เย้ไปคลิปไปหน่อย
ฮะขอบคุณนะครับผม อย่าลืมกดเลิกติดตามช่อง
<laughs>
ช่องจุดจุดจุดสตูดิโอได้นะครับผม
เต้เต้ไปคลิปไปหน่อยไปคลิปไปหน่อย
เป็นไม่เป็น
บ๊ายบายทุกคน รักมาก ขอไปคลิปสวยๆอีกรอบนึง ปิด ไปคลิปสิบเมตร พี่ไปคลิปสิบเมตร พี่ ไปคลิปนะพี่ตีงบังมา ปิดนะ